สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับรายการน้องน้ำหวานอีกแล้ววันนี้น้องน้ำหวานจะทำมาทำขนม วุ้นฟักทอง วุ้นฟักทองที่มีที่พรุ่งนี้คือวันพระคือวันพระ เพราะว่า เดี๋ยวมีมีฟักทองที่จะเอามาไว้ในวันพระนั่นเองเรามาดูส่วนประกอบของวุ้นกันค่ะ นี่คือน้ำตาล อันนี้จะคือน้ำกะทิแล้วนี่คือ เกลือนี่ นี่คือ ผงวุ้น อันนี้คือกลิ่นมะลินะคะ และนี่คือฟักทอง อันนี้คือ ครีมนั่นเอง นี่ค่ะส่วนประกอบทั้งหมดของวุ้น วุ้นฟักทองค่ะ แต่น้องหวานจะไปต้มวุ้นแต่ว่าจะให้ ป้าแจ๋วไปต้มวุ้นให้ค่ะ ไปดูต้มวุ้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหยอดวุ้นกันค่ะ เดี๋ยวเราเอาส่วนผสมนี้ไปใส่ในพิมพ์นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเราให้มันเซตตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะกันค่ะ นี่ค่ะ เซตเอ่อเซตตัวแล้วนะคะ
ของวุ้นเซ็ตตัวแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันไหนมาดูซิน้ำหวานลองแกะดู เป็นไงมั่งอ่ะ อ่าหน้าตาโอเคน่ากินเลย ลองแกะดูสิลูก แกะแล้วเหรอ โอ้โห ไหนสิคะเป็นยังไงผลงาน
เป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
ไม่หนูเอาด้านหน้าออกมาตอนนี้ด้านหน้าอยู่ไหนเอ่ยเออที่น้ำหวานใส่
ไม่ได้หวานล้างแล้วนะคะนี่ค่ะ
แกะเลย
นี่ค่ะ ต่อไปเร็วเดี๋ยวแกะกินกันนะคะ
สวย
เรามาชิมกันนะคะ
เป็นไง
อร่อยค่ะ
รสชาติ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครถ้าใครชอบคลิปของเราไปก็ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย